สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง One One Do Series วันนี้ไอก็จะมา spoil เรื่อง Mr.Unlucky Has No Choice But To Kiss ตอนที่ 3 และ 4 กันต่อเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมไอก็ขอรบกวนคนละไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะ ไม่ต้องรอช้าเราไปร่วมลุ้นกันต่อเลยว่า ความโชคดีของนาโอยะ จะสามารถช่วยหนุ่มน้อยคนดวงซวยอย่างโคตะได้ไหม Let's go จากความเดิมในตอนที่แล้วโคตะที่ถูกความซวยเข้ามาจู่โจมอย่างไม่หยุดหย่อนทำให้เขามาถึงสถานที่นัดเดทกับนาโอยะจนมืดตื้อขณะที่กำลังยืนเสียใจและเศร้าสร้อยอยู่นั้น จู่ๆโคตะก็ได้ยินนาโอยะเรียกหาเขาทำให้เขารู้สึกดีใจที่นาโอยะยังรอเขาอยู่ส่วนนาโอยะที่เห็นสภาพของโคตะที่กระเซาะกระเซิงอย่างกับคนบ้า เขาก็สงสารจับใจเลยรีบดึงตัวโคตะมากอดเอาไว้อย่างอ่อนโยน พร้อมกับขอโทษที่ไม่ดูแลโคตะให้ดี เขาอยากจะขอแก้ตัวใหม่อีกครั้ง โดยการนัดเดทใหม่ในวันพรุ่งนี้แทน โคตะก็ตอบตกลงด้วยความดีใจ ทั้งคู่เลยเดินกลับบ้านด้วยกันอย่างมีความสุขเช้าวันรุ่งขึ้นโคตะก็มุ่งมั่นที่จะไปเดทในวันนี้อย่างราบรื่น เขาตื่นขึ้นมาแต่งตัวอย่างดี พร้อมทั้งก้าวออกจากบ้านด้วยความระมัดระวังทุกย่างก้าว จังหวะที่กำลังจะเดินออกจากบ้านด้วยความดีใจที่ไม่เดินเหยียบขี้หมาอยู่นั้น นาโอยะที่มาดักรอที่หน้าบ้านก็เอ่ยทักทายโคตะไปทันที อรุณสวัสดิ์นะ อรุณสวัสดิ์นายมารับฉันจริง ๆ ด้วย ก็สัญญาไว้แล้วนี่ อีกอย่างฉันอยากเจอฟุคุฮาระไวๆอีกด้วย เรื่องนั้นขอบคุณนะ งั้นไปกันเลยไหม ไปสิจากนั้นทั้งคู่ก็ไปเดทด้วยกันอย่างกระหนุงกระหนิง ระหว่างทางโคตาก็ดีใจกระดิกระดาเป็นพิเศษ เพราะตั้งแต่เดินออกมาจากบ้านเขายังไม่พบเจอกับความซวยอะไรเลย เลยยิ่งทำให้เขามั่นใจว่านาโอยะคือดาวนำโชคของเขาจริงๆ ขณะนั้นเองที่นาโอยะเดินผ่านร้านซ่อมโทรศัพท์พอดี เขาเลยบอกให้โคตะเอาโทรศัพท์ที่พังเมื่อวานนี้ไปซ่อมซะ หลังจากซ่อมโทรศัพท์เสร็จแล้วโคตะก็ดีใจมาก และรีบบอกขอบคุณนาโอยะที่ยอมมาด้วยกัน นาโอยะก็ดีใจที่สามารถช่วยโคตะได้เล็กน้อย จังหวะนั้นเองที่นาโอยะเห็นว่าโคตะเดินริมถนนด้วยความเป็นห่วงเขาเลยจับโคตะให้มาเดินฝั่งด้านในแทน โคตะที่โดนไม้ตายสุภาพบุรุษของนาโอยะเข้าไป เขาถึงกระแทบจะเป็นลมหน้ามืดวิงเวียนเลยทีเดียว ขณะนั้นเองที่นาโอยะหันกลับมาถามโคตะว่าเขาชอบดูโลมาไหม โคตะก็รีบตอบด้วยความตื่นเต้นว่าชอบมาก นาโอยะก็รู้สึกดีใจที่เขาเดาใจโคตะได้ถูก แต่โชโลมาที่เขาจองเอาไว้นั้นเป็นรอบสุดท้าย ดังนั้นจึงเหลือเวลาช่วงเช้าอยู่เลยอยากชวนให้โคตะไปในที่ที่เขาอยากจะไป โคตะก็รีบตอบตกลงและเดินไปดูหนังด้วยกันทันที ระหว่างที่นั่งดูหนังด้วยกันอยู่นั้น โคตะที่เป็นคนขี้กลัว พอมาดูหนังผีก็เกิดอาการตกใจจนโยนป๊อปคอร์นกระจัดกระจายไปหมด นาโอยะที่เห็นท่าทางหวาดกลัวของโคตะก็อดที่จะหัวเราะออกมาด้วยความเอ็นดูไม่ได้ หลังจากดูหนังจบโคตะก็ชวนนาโอยะให้ไปร้านหนังสือด้วยกัน โคตะหยิบหนังสือการ์ตูนออกมาและชวนให้นาโอยะมาอ่านด้วยกันอย่างสนุกสนาน เท่านั้นยังไม่พอโคตะกับนาโอยะยังไปร้องรำทำเพลงที่คาราโอเกะกันต่ออย่างเมามัน จากนั้นก็มาต่อกันด้วยการกินของหวาน โคตาเลือกกินพาเฟ่สตรอเบอรี่ถั่วแดง นาโอยะที่เห็นท่าทางการกินอย่างอร่อยๆของโคตะ เขาก็อดใจไม่ไหวที่จะลองชิมพาเฟ่นี้ด้วย อร่อยจริงๆด้วย งั้นนายลองแกงกะหรี่ของฉันบ้างสิพอพูดจบนาโอยะก็ตักข้าวแกงกะหรี่ขึ้นมาป้อนโคตะทันที โคตะที่โดนความอ่อนโยนของนาโอยะเข้าจู่โจมแบบกระทันหัน เขาก็ทำอะไรไม่ถูกและยอมกินข้าวแกงกะหรี่ที่นาโอยะป้อนให้อย่างอร่อยหลังจากกินข้าวกันเสร็จแล้วก็ถึงช่วงเย็นพอดี นาโอยะเลยพาโคตะมาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเพื่อเตรียมตัวรอดูโชว์โลมารอบสุดท้ายด้วยกัน ระหว่างทางโคตะก็ได้เข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ก็รู้สึกตื่นเต้นกับบรรยากาศภายในที่คับคั่งไปด้วยฝูงปลามากมาย ทั้งสองคนต่างเดินไปดูปลาด้วยกันอย่างสนุกสนาน และถ่ายรูปให้กันไปมาอย่างมีความสุข จากนั้นก็ถึงเวลาโชว์ปลาโลมา ทั้งสองคนก็เข้ามานั่งดูด้วยกันด้วยอาการตื่นเต้นและรู้สึกสนุกสนานอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน โชว์โลมาก็ดำเนินไปเรื่อยๆจนจบการแสดง ทั้งคู่ก็เดินออกมาด้วยอารมณ์ที่ยังคงตื่นเต้นไม่หาย รู้สึกไม่เหมือนทุกทีเลย สุดยอดไปเลยนะ แถมเพนกวินเมื่อกี้ก็น่ารักสุดๆเลยล่ะ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสุดยอดไปเลย จังหวะที่โคตะกำลังตื่นเต้นดีใจอยู่นั้น ก็ได้ยินพนักงานประกาศแจกตุ๊กตาเพนกวิน โดยการจับฉลากเข้าพอดี โคตะตื่นเต้นดีใจมากและรีบชวนให้นาโอยะเข้าไปเล่นเกมนี้ด้วยกัน แต่ผลการจับฉลากปรากฏว่าแห้วแดกคูณ2จะแม่ พอทั้งคู่ได้รางวัลเป็นพวงกุญแจปลาโลมาแค่นั้นเองทำให้นาโอยะรู้สึกเฟลมากที่ไม่ได้รางวัลใหญ่ เพราะที่ผ่านมาเขาจะเล่นเกมได้รางวัลใหญ่ๆตลอด แต่ครั้งนี้เขาที่ตั้งใจอยากได้ตุ๊กตาเพนกวินมาให้โคตะ แต่กลับกลายเป็นว่าได้แค่พวงกุญแจเลยทำให้เขารู้สึกเศร้าใจมาก โคตะก็รีบปลอบใจนาโอยะทันทีว่า ไม่เป็นไรหรอกแค่มีนายอยู่ข้างๆกัน ฉันก็ดีใจมากแล้ว จังหวะนั้นเองที่ทั้งคู่ได้ยินประกาศจากทางพิพิธภัณฑ์ว่าใกล้จะปิดทำการแล้ว พวกเขาทั้งสองคนเลยรีบชวนกันเดินออกไประหว่างที่กำลังจะเดินออกไปนั้น โคตะที่กำลังครุ่นคิดว่า วันนี้ทั้งวันมัวแต่เที่ยวเพลินจนเกือบจะลืมบอกเรื่องสำคัญกับนาโอยะไปซะแล้ว พอได้โอกาสเขาเลยรีบพูดกับนาโอยะไปทันที ขอบคุณนะชิโนมิยะ วันนี้ฉันสนุกมากๆเลย ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็รู้สึกเสียดายนะที่ต้องกลับแล้ว เพราะงั้นจากนี้ไปก็อยู่ด้วยกันกับฉัน โคตะยังพูดไม่ทันจบนาโอยะก็พูดขัดขึ้นมาซะก่อนว่า งั้นนายไปบ้านฉันไหมล่ะ วันนี้ฉันตั้งใจมาเดทกับนายเลยนะ โคตะที่ถูกนาโอยะจู่โจมกระทันหัน เขาก็ถึงกับอึ้งจนทำอะไรไม่ถูก แต่นาโอยะก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปง่ายๆ เขาเลยรีบพูดขึ้นมาอีกว่า นี่เรื่องก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกเล่นๆหรอกนะ โคตะที่กำลังงงว่าหมายถึงเรื่องอะไรกันแน่ จู่ๆเขาก็นึกถึงเรื่องจูบขึ้นมาพอดี เลยทำให้โคตะเกิดอาการสับสนและไม่รู้ว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี นาโอยะเลยรีบพูดออกมาอีกว่า ฉันจะรับผิดชอบเรื่องนั้นเป็นอย่างดีเองนะโคตะที่ถูกนาโอยะพูดจาหวานเจี๊ยบใส่ก็ถึงกับโดนตกรอบที่ล้านแปดขณะที่กำลังเคิมๆอยู่นั้น โคตะก็ตั้งสติได้ และรีบสกัดกั้นความรู้สึกตัวเองทันที โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ นี่ถ้าฉันเคิมตามหมอนี่แล้วก็แย่แน่เลย โคตะเลยรีบแถๆใส่นาโอยะไปทันที ชิโนมิยะ ถ้าจู่ๆจะให้ฉันไปบ้านนายเลย ฉันก็รู้สึกประหม่าน่ะ เอาไว้เป็นคราวหน้าแทนจะดีไหม งั้นแล้วเรื่องจูบล่ะ ฮะ อะไรนะ ก็เราเป็นคนรักกันไม่ใช่เหรอ จูบเลยเหรอ คือว่า ก็ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ก็ไม่มีใครด้วยนี่นา ฉันจะนับถอยหลังแค่5วิเท่านั้นนะ ฮะ5วิเองเหรอ จากนั้นนาโอยะก็ทำการนับถอยหลัง5วินาทีทันที โคตะที่ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจก็ยืนบิดตัวเกร็งไปหมด จังหวะที่นาโอยะค่อยๆโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ๆเหมือนทำท่าจะจูบโคตะอยู่นั้น จู่ๆนาโอยะก็เปลี่ยนใจและหันไปจุ๊บแก้มโคตะแทนพร้อมบอกว่า ที่ปากอะเอาไว้ครั้งหน้าตอนที่ได้รับอนุญาตแล้วกันนะ งั้นพวกเราก็ไปกันเถอะพูดจบนาโอยะก็เดินออกไปก่อน ส่วนโคตะก็ได้แต่ยืนคิดอยู่ในใจด้วยความสงสัยว่า แทนที่ฉันจะพูดว่าไม่เอา หรือหยุดนะ อะไรก็ได้พูดได้ตั้งหลายอย่างนี่ว่า แต่ทำไมฉันไม่พูดออกไปวะ แถมยังไม่ใช่แค่นั้นอีก ทำไมฉันถึงได้ใจเต้นขนาดนี้กันล่ะ โคตะที่กำลังสับสนและไม่เข้าใจตัวเองว่า จริงๆแล้วเขานั้นกำลังตกหลุมรักนาโอยะเข้าจริงๆซะแล้วหลังจากผ่านเหตุการณ์ใจเต้นตึกตักมาแล้ว นาโอยะก็เดินมาส่งโคตะที่หน้าบ้าน พร้อมบอกว่าให้เจอกันที่มหาวิทยาลัยพรุ่งนี้ โคตะที่กำลังจะเดินเข้าบ้านแต่ก็หันไปเห็นว่านาโอยะยังไม่ยอมกลับบ้านไปสักที เขาเลยถามด้วยความสงสัยไปว่า เอ๊ะ นายไม่กลับบ้านเหรอ ก็ขอดูฟุคุฮาระเข้าห้องให้เรียบร้อยก่อนแล้วฉันค่อยกลับนะ โอ๊ยไม่ต้องหรอกน่าแต่การไปเดทกันฉันก็ต้องอยู่ส่งคนรักให้เข้าห้องก่อนสิโคตะเจอความเอาใจใส่ของนาโอยะที่มีต่อเขาอย่างไม่หยุดหย่อน เลยทำให้โคตะอึ้งไปเล็กน้อยพร้อมกับบอกขอบคุณนาโอยะไป เช้าวันต่อมาโคตะก็มาเข้าเรียนด้วยจิตใจที่ว้าวุ่นและคิดถึงแต่เรื่องของนาโอยะอยู่ทั้งวันจวบจนเรียนจบคลาสก็เดินมาเจอกับเพื่อนๆของนาโอยะ พวกเขาต่างเข้ามาทักทายโคตะและถามว่าเห็นนาโอยะบ้างไหมเพราะว่าตอนเช้านี้เขาไม่ได้เข้ามาเรียนเลยโคตะก็ตอบแบบปัดๆไปว่าเขาไม่เห็นนาโอยะเหมือนกัน จังหวะนั้นเองที่บรรดาเพื่อนๆก็เหลือไปเห็นคนถือตุ๊กตาเพนกวินยักษ์เดินขึ้นมา พร้อมกับมองเข้าไปใกล้ๆก็พบว่าคนคนนั้นก็คือนาโอยะนั่นเอง บรรดาเพื่อนๆต่างแซวนาโอยะกันยกใหญ่ว่าไปได้ตุ๊กตาเพนกวินตัวนี้มาจากไหน นาโอยะก็ตอบแบบเลี่ยงๆไปว่าเขาโชคดีจับฉลากมาได้ จากนั้นเพื่อนๆก็ชวนนาโอยะให้ไปกินข้าวกัน ส่วนโคตะที่คอยมองตามบรรดาเพื่อนๆและนาโอยะไปด้วยความสงสัยว่าตุ๊กตาเพนกวินตัวนั้นจะใช่ตัวเดียวกับที่เขาไปเจอที่พิพิธภัณฑ์เมื่อวานนี้หรือเปล่านะ หรือว่านาโอยะจะเอาตุ๊กตาตัวนี้มาให้เขากันแน่ โคตะก็ได้แต่คิดสงสัยและคิดฟุ้งซ่านอยู่ในใจคนเดียวระหว่างที่โคตะกำลังเดินออกจากมหาวิทยาลัยก็บังเอิญไปเจอกับนาโอยะเข้าพอดี เขาเลยรีบเดินเข้าไปทักทาย อ้าว ชิโนมิยะ ได้อยู่กันสองคนสักทีนะ พูดจบนาโอยะก็เดินหยิบตุ๊กตาเพนกวินขึ้นมาให้โคตะทันที เจ้านี่น่ะ ฉันเอามาให้นายนะ เอ๊ะ หรือว่าตัวนี้ ใช่แล้วล่ะ ฉันไปติดกัน2วันเลยนะ ทำไมนายต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยล่ะ ฉันอยากให้ฟุคุฮาระดีใจนะสิ เพราะฉันน่ะชอบรอยยิ้มของนายนะจริงสิ เจ้าตัวนี้มันใหญ่มากเลย จะถือเดินกลับบ้านก็คงลำบาก ให้ฉันเอาไปส่งให้ถึงที่บ้านเลยไหม ไม่ต้องหรอก ฉันถือไปเองได้ ฉันจะรักษาตุ๊กตารุยคุงตัวนี้เป็นอย่างดีเลย ขอบคุณมากจริงๆ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย โคตาพูดจบก็รีบวิ่งปรูดหนีนาโอยะไปด้วยความรวดเร็ว ส่วนนาโอยะก็ได้แต่ยืนงงในดงกล้วยอยู่คนเดียว พอกลับมาถึงบ้านโคตะก็รู้สึกสับสนมากว่าควรจะหลอกตีสนิทนาโอยะเพื่อขับไล่ความซวยของตัวเองแบบนี้ต่อไปดีไหมเพราะว่าที่ผ่านมานาโอยะดีต่อเขามากจริงๆขณะที่โคตะกำลังนั่งดราม่าทำเศร้าอยู่นั้นจู่ๆเขาก็เห็นว่ามีน้ำรั่วลงมาจากฝ้าเพดานห้องของเขาพอเงยหน้าขึ้นไปก็เจอกับแจ็คพอตแตกเลยจ้าเพราะมีน้ำไหลหลากใส่หน้าโคตะเข้ามาเต็มๆเบ้าหน้าจนเปียกปอนไปหมดเช้าวันต่อมาโคตาที่เพิ่งผจญกับปัญหาเพดานน้ำรั่วจากเครื่องซักผ้าชั้นบนพังทำให้เขาต้องมานั่งปรึกษาหารือกับบรรดาเพื่อนๆว่าควรจะทำยังไงต่อไปดีขณะนั้นเองที่บรรดาเพื่อนๆของนาโอยะก็เข้ามาได้ยินพอดีโคตะเลยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้บ้านเขาน้ำท่วมไปหมดตัวเขานั้นจะต้องหาที่อยู่ชั่วคราวระหว่างที่ทำการซ่อมแซมประมาณ2 อาทิตย์บรรดาเพื่อนคนอื่นๆได้ยินก็อยากจะช่วยโคตามากแต่ติดปัญหาที่แต่ละคนนั้นไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวบางคนก็อยู่บ้านกับพี่สาวบางคนก็อยู่กับพ่อแม่พวกเขาเลยไม่สะดวกให้โคตะไปค้างด้วยโคตะก็รู้สึกขอบคุณเพื่อนๆมากที่คิดจะช่วยเขาแต่ตัวเขาบอกว่าไม่เป็นไรยังไงเขาจะหาที่อยู่ให้ได้เองจังหวะนั้นเองที่นาโอยะพ่อเทพบุตรสุดหล่อก็เดินเข้ามาพอดีเพื่อนๆเลยแนะนำให้โคตะไปอยู่กับนาโอยะเพราะว่าเขานั้นอยู่บ้านคนเดียวสุดท้ายโคตะก็ต้องจำใจแบกเจ้าเพนกวินน้อยเดินตามนาโอยะสุดที่รักกลับเรือนหอ กลับบ้านไปด้วยกันระหว่างทางเดินกลับบ้านนาโอยะก็ถามไถ่โคตะตลอดว่านี่ตอนเช้านายจะกินข้าวหรือขนมปังนี่ล่ะ ตอนเช้าฉันชอบกินขนมปังนะแต่ว่าบางวันฉันก็กินข้าวได้เหมือนกันอ๋ออย่างนั้นเหรอจากนั้นทั้งสองคนก็พูดคุยกันอย่างกระหนุกกระหนิงอย่างกับคู่แต่งงานใหม่กันไปตลอดทางกลับบ้านพอมาถึงที่บ้านของนาโอยะแล้วโคตะก็ถึงกับตกตะลึงกับความหรูหราและความใหญ่โตของห้องที่นาโอยะอยู่นาโอยะก็บอกกับโคตะว่าให้เข้ามาได้ตามสบายเลยไม่ต้องเกรงใจโคตะที่กำลังตื่นเต้นกับบ้านของนาโอยะก็หันซ้ายหันขวาสำรวจรอบๆห้องทันทีระหว่างนั้นนาโอยะก็ชงชามาให้โคตะดื่มระหว่างรอเขาจัดห้องนอนให้ส่วนโคตะที่นั่งอยู่คนเดียวก็เริ่มคิดฟุ้งซ่านเต็มไปหมดว่าเขาอาจจะต้องอยู่ร่วมบ้านกับหมาป่าสุดหล่ออย่างนาโอยะดังนั้นเขาต้องระวังตัวและหัวใจตัวเองเอาไว้ให้ดีๆจังหวะนั้นนาโอยะก็จัดแจงห้องนอนให้โคตะเสร็จสรรพพอดีโคตะที่เห็นนาโอยะทุ่มเทใส่ใจเขาอย่างดีมากเขาเลยรู้สึกซาบซึ้งใจและบอกขอบคุณนาโอยะไปนาโอยะขอบคุณนายมากเลยนะต่อจากนี้ไป2 อาทิตย์พวกเรามาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเถอะนะโคตะพูดพร้อมกับยื่นมือและทำท่า shake hand ให้นาโอยะส่วนนาโอยะที่เห็นโคตะยื่นมือมาหาเขาก็อึ้งไปเล็กน้อยพร้อมกับพูดว่า ก็ดีนะพูดจบก็ลุกหนีเดินเข้าไปจัดเตียงนอนให้โคตะต่อทันทีโคตะที่เห็นท่าทางบึ้งตึงของนาโอยะเขาก็ถึงกับสับสนไปเลยว่าเขาทำอะไรผิดกันแน่และแล้วหลังจากกินข้าวเย็นด้วยกันพร้อมทั้งอาบน้ำเสร็จสรรพแล้วก็ถึงเวลานอนแล้วจ้าโคตะที่ยืนมองเตียงคู่ของตัวเองกับนาโอยะเขาก็ถึงกับยืนมึนและทำตัวไม่ถูกจังหวะที่โคตะกำลังมึนๆอยู่นั้นนาโอยะก็เดินเข้ามาในห้องพอดีแล้วบอกให้โคตะเข้านอนได้แล้วโคตะก็เลิ่กลั่กรีบเข้านอนอย่างว่าง่ายขณะที่กำลังเข้านอนนั้นจู่ๆนาโอยะก็ลุกพรวดขึ้นมาพร้อมบอกว่าลืมอะไรบางอย่างไว้โคตะที่ยังไม่เลิกมโนก็นึกว่านาโอยะจะขอ good night kiss กับตัวเองเขาเลยได้แต่นั่งเกร็งขั้นสุดแต่ก็นกนะจ๊ะหนูเพราะว่านาโอยะเขาเดินออกไปหยิบน้องตุ๊กตาเพนกวินเข้ามาให้โคตะกอดนอนตอนคืนตั้งหากละจ้าสุดท้ายทั้งคู่ก็ต่างนอนหลับกันไปจนยันเช้า เช้าวันต่อมาโคตาก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการงัวเงีย พอออกมาจากห้องก็เห็นนาโอยะกำลังเตรียมตัวออกจากบ้านแล้ว เขาเลยถามด้วยความสงสัยว่า นี่นาโอยะนายจะไปมหาวิทยาลัยแต่เช้าขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ พอดีฉันมีที่ที่ต้องแวะไปก่อนน่ะ ฉันเตรียมข้าวเช้าไว้ให้ในตู้เย็นแล้ว อุ่นกินได้เลย ฉันไปละเอาไว้เจอกัน พูดจบนาโอยะก็รีบเดินออกจากบ้านไปทันที ทิ้งให้โคตามองตามด้วยความสับสนว่านาโอยะทำไมถึงแสดงท่าทีเย็นชากับเขาจังเลย พอมาถึงที่มหาวิทยาลัย บรรดาสาวๆต่างเมาท์มอยกันให้แซดว่า ตอนนี้นาโอยะกำลังอาศัยอยู่กับโคตะกันสองคนทำให้โคตะที่แอบฟังอยู่ก็ถึงกับเลิ่กลั่กไปหมด พอเพื่อนๆเข้ามาทักทายโคตะก็แสดงอาการตกใจและรีบแถๆไปเรื่องอื่นทันที จังหวะนั้นเองที่เพื่อนๆของนาโอยะพร้อมทั้งนาโอยะเดินเข้ามาทักทายโคตะกันอย่างน่าชื่นตาบาน ผิดกับนาโอยะที่เขาแสดงอาการเคร่งขรึม และเดินผ่านโคตะไปอย่างเย็นชา จนโคตะเริ่มที่จะน้อยใจนาโอยะอยู่นิดๆที่นาโอยะแสดงท่าทางหมางเมินใส่เขาแบบนี้ หลังเลิกเรียนโคตะที่ถูกนาโอยะทำหน้าบึ้งตึงใส่ทั้งวัน เขาถึงเก็บเอามาคิดมากจนเผลอใจลอยเปิดน้ำจนล้นอ่างเต็มไปหมด รุ่นพี่ในคณะเข้ามาในห้องน้ำเจอเข้าพอดี เขาถึงกับพุ่งตัวเข้าไปปิดก๊อกน้ำให้อย่างทันท่วงที พอออกมารุ่นพี่ก็ถามไถ่โคตะด้วยความเป็นห่วงว่ามีปัญหาหนักใจอะไรหรือเปล่า แต่โคตะก็ตอบแบบเลี่ยงๆไปว่าเขาสบายดี รุ่นพี่ไม่เชื่อเลยพยายามเข้ามากอดคอและหยอกล้อเล่นกับโคตะอย่างสนิทสนม และก็ใช่จ้ะจังหวะละครสุดๆจะแม่นาโอยาพ่อคนดีศรีอยุธยาก็เดินเข้ามาโป๊ะพอดี เขาที่เห็นโคตะแสดงท่าทางสนิทสนมและหัวเราะต่อกระซิกกับรุ่นพี่อย่างมีความสุข นาโอยะก็ถึงกับโมโหหึงจนควันออกหู รีบเดินสะบัดบ๊อบหนีไปทันที นาโอยะที่มุ่งตรงกลับมาบ้านก็รีบกลับมาอาบน้ำเพื่อดับไฟหึงของตัวเอง จนโคตะที่เพิ่งกลับมาบ้านก็เข้ามาเห็นซิกแพคสุดเซ็กซี่ของนาโอยะก็ถึงกับตกตะลึงและพูดแซวๆนาโอยะไปว่า โห นายมีกล้ามด้วยเหรอดีจังเลย อ๋อ พอดีฉันไปออกกำลังกายมาทุกเช้าน่ะ ว่าแล้วเชียวทำไมนายออกจากบ้านเร็วจัง ฉันทำแบบนี้ทุกๆวันจนติดเป็นนิสัยเข้าไปแล้วน่ะ ว้าว ฉันเองก็อยากมีกล้ามแบบนี้บ้างจังเลย งั้นพวกเราไปยิมด้วยกันไหมล่ะ ฮะ นายล้อฉันเล่นเหรอ มีแต่คนบอกว่าการออกกำลังกายน่ะ มันไม่เหมาะกับคนอย่างฉันหรอก และคงจะดีถ้าฉันมีร่างกายแบบนี้ นี่แน่เป็นไงเท่ใช่ไหมล่ะ นาโอยาที่เห็นท่าทางใส่ซื่อของโคตาก็ถึงกับหลุดหัวเราะออกมาด้วยความชอบใจ โห นายนี่มันตลกมากเลยนะ นาโอยาที่เริ่มจะตั้งสติได้เลยเห็นว่าโคตะจ้องเขาอยู่เลยถามไปว่า นายจ้องอะไรฉันน่ะ ก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นนายหัวเราะมากขนาดนี้ นาโอยะที่เริ่มจะเขินเลยรีบหันหน้าหลบโคตะไป โคตะก็ไม่ยอมแพ้รีบเข้าไปแซวนาโอยะใกล้ๆทันที นี่นี่นาโอยะขำแบบเมื่อกี้ให้ฉันดูอีกทีสิ นี่ใครเขามันจะไปขำตามที่สั่งแบบนั้นได้กันเล่า น่านะขำหน่อยสิ นี่โคตะ ฉันว่านายใกล้ฉันมากไปแล้วนะ โอ้ ฉันขอโทษนะ พูดจบโคตะก็รีบลุกออกห่างจากนาโอยะไปแบบเขินๆ ส่วนนาโอยะก็ตีเนียนถามเรื่องรุ่นพี่ต่อทันที นี่โคตะ วันนี้นายคุยอะไรกับรุ่นพี่โยชิโร่เหรอ อ๋อ คือว่าเขาแค่มาช่วยฉันปิดก๊อกน้ำก็แค่นั้นแหละ อ๋อเหรอ นายมีอะไรหรือเปล่า ฉันก็แค่เห็นพวกนายคุยและหัวเราะกันอย่างมีความสุขมากเลยนี่นา นึกว่าจะมีเรื่องอื่นซะอีก ฮะ นายหมายความว่ายังไงนะ อีกอย่างฉันอยากจะถามนายอยู่พอดีเลยว่า ช่วงนี้นายน่ะกำลังหลบหน้าฉันอยู่ใช่ไหม บอกมาเลยนะ หรือว่านายไม่ชอบฉันแล้วหรอ ให้คำตอบฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นาโอยะ นาโอยะก็ตกใจมากรีบลุกขึ้นมาปฏิเสธทันที มันไม่ใช่แบบนั้นนะ นายน่ะเป็นคนสำคัญสำหรับฉันมากๆเลย พอพวกเรามาอยู่ด้วยกันแบบนี้ ฉันก็อยากจะสัมผัสนายอยู่ตลอดเวลา ฉันควบคุมตัวเองไม่อยู่เลย เวลาได้อยู่ใกล้ๆนาย นาโอยะที่สะกดกั้นอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่แล้ว เขาก็โน้มหน้าเข้ามาใกล้ๆโคตะอย่างช้าๆ โคตะที่เริ่มรู้สึกเขินๆเลยรีบพูดห้ามนาโอยะไปว่า อ๋อโอเค ฉันเข้าใจแล้ว แต่ฉันว่าพวกเราควรใจเย็นๆและค่อยๆพูดคุยกัน อย่างพูดไม่ทันจบด้วยความซุ่มซ่ามโคตะเลยทำให้เขาเผลอสะดุดล้มจนนาโอยะต้องเข้าเอามือมาประคองหัวโคตะเอาไว้ ทั้งคู่เลยได้อยู่ด้วยกันในระยะใกล้ชิดมากกว่าเดิม จนนาโอยะโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้ๆโคตะจนแทบจะจูบกันอยู่แล้ว แต่โคตะหนุ่มน้อยที่ยังไม่พร้อมเลยรีบตะโกนบอกนาโอยะไปทันทีว่า ฉันคิดว่ามันยังเร็วเกินไปที่พวกเราจะทำไอ้นั่นกันนะ พูดจบโคตะก็ผลักนาโอยะจนปลิวกระเด็นออกไปเลย โอ้ยจะดีอยู่แล้วนะลูกเอ๋ย แต่ความวุ่นวายก็ยังไม่จบไม่สิ้นเพียงแค่นั้น พอโคตะที่ผลักนาโอยะจนปลิวกระเด็นไปนอนแมบเป็นปลาแดดเดียวอยู่นั้น เขาก็ตกใจมากคิดว่านาโอยะต้องสลบไปแล้วแน่ๆ เขาเลยลุกลี้ลุกลนจะโทรหารถฉุกเฉิน แต่จังหวะนั้นเองที่นาโอยะฟื้นขึ้นมาและรีบดึงเสื้อคลุมของโคตะจนเขาล้มลงไปทับนาโอยะจนอีรุงตุงนางไปหมด โอ้ย ฉันขอโทษนะ โคตะนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม จังหวะที่โคตะกำลังเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นว่า หน้าตัวเองแนบอยู่กับแผงอกสุดเซ็กซี่ของนาโอยะอยู่ในระยะประชิด เลยทำให้โคตะตกใจจนกรี๊ดบ้านแตกและรีบวิ่งหนีนาโอยะไปแบบสาวน้อยทันที ส่วนนาโอยะที่โดนโคตะเทเขาแบบงงๆ เขาก็ถึงกับเครื่องช็อตและทำอะไรไม่ถูกอยู่แบบนั้นอยู่คนเดียว เย้เย้เย้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับตอนที่ 3 และ 4 เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ยสำหรับตอนต่อไปนั้นจะมาเมื่อไหร่รบกวนรอกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าไออาจจะต้องลงสลับกับเรื่องอื่นนะ ใครที่อยากรับชมแบบซับไทยถูกลิขสิทธิ์ สามารถไปหารับชมได้ที่แอปกากาโอโอลาล่าได้เลยนะจ๊ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ไอขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบาย